เพราะรถมันติด แทบจะทุกสายนะฮะในเชียงใหม่
บ่ไปไหนถ้ามันอากาศบ่ดีอะเจ้าพอยังก็บ่หันว่าออกไปแล้วก็แสบหูแสบตาอะเจ้า
ขายมะม่วนมาเดียวอ่ะแล้วก็ยังรายจ่ายสูงกว่ารายได้ก่อนเดียวอ่ะ
อ๋อเชียงใหม่นี่บ่เดี๋ยวนี้แย่เนาะ
พี่ไม่เคยคิดว่าจะมาเจออย่างเงี้ยอย่าง ตื่นมาเวียนหัวปวดหัวอย่างเงี้ย ก็คิดว่าส่วนหนึ่งมันน่าจะมาจากปัญหาด้านหมอกควันนี่แหละค่ะอากาศเป็นพิษ
ประเดี๋ยวนี้ค้าขายไม่ค่อยดีเนาะคือแบบไปลงอยู่ที่เดียวอะ ร้านย่อยๆอย่างนี้ ขายไม่ค่อยออก
ขายมะม่วนมาเดียวอ่ะมันนักท่องเที่ยวบ่มี ยอดของเขาที่เขาขายทุกวันทุกวันเนี่ยนะก็ก่อนๆมานะก็ให้เขาตกลงมาไม่แห้งอ่ะ เดี๋ยวนี้ลำบาก บ่มีนะได้ยินแต่ข่าวนะแต่มาหันไทยมาถามมาสอบถามสักอย่างอ่ะ
มาอยู่เชียงใหม่ก็หลายปีนะคะก็ยังเจอปัญหาเก่าๆเดิมๆทุกปีปัญหาเรื่องหมอกควันคนเชียงใหม่เนี่ยจะอยู่กับปัญหาเหล่านี้อีกนานแค่ไหน
มีระบบขนส่งที่จะช่วยลดปัญหาจราจรตรงนี้ก็จะได้ลดมลพิษไปด้วย
ก็อยากให้เขาเล็งเห็นความสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เองคืออยากให้เขารักบ้านเกิดของเราอ่ะ
ก็คิดว่าจะเลือก เลือกบุคคลนะคะเพราะว่าเลือกพรรคนี่มันมันกว้างเกินนะคะ
ก็คิดว่าต้องมองที่คนมากกว่าผลของงานตัวเอง
แม่อยากได้ คนที่จะเป็นสสเนี่ยอยากให้แบบลงพื้นที่รับฟังปัญหาของชาวบ้านว่าต้องการอะไร ไม่ใช่ว่าตอนมาหาเสียงเข้ามาได้ทุกวันแต่เวลาคุณหาได้ไปแล้วคุณได้เป็นไปแล้วคุณก็ไม่ได้หันมาลงทางดูชาวบ้าน พวกนี้เลย
เห็นหรือยังครับปัญหาและวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่มีมากมายเหลือเกิน และหลายสิ่งหลายอย่างเป็นปัญหาและวิกฤตที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานและพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ยังจะต้องเผชิญปัญหาต่างๆเหล่านี้ต่อไปเลยครับ บทบาทหน้าที่ของนักการเมืองที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขพี่น้องชาวบ้านจะรู้และรับทราบถึงปัญหาจะนำมาซึ่งการแก้ไขบูรณาการระหว่างองค์กรภาครัฐภาคเอกชนนำไปถึงการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ช่วงที่ผมเป็นนักการเมืองท้องถิ่นบทบาทของรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ผมตระหนักถึงความทุกข์และความสุขของประชาชนชาวเชียงใหม่เป็นที่ตั้งในการทำงาน ผมได้ร่วมฟันฝ่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตมาเฟียไนท์พลาซ่าวิกฤตสี่ล้อแดงและวิกฤตต่างๆมากมายและยังนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบจนกระทั่งวิกฤตต่างๆได้คลี่คลายลงไป ผมขอคะแนนบริสุทธิ์เพื่อเป็นตัวแทนของชาวเชียงใหม่ร่วมกันต่อสู้แก้ไขปัญหาหมอกควันพิษให้หมดไปและร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องผลักดันจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นเมืองหลักของการท่องเที่ยวในอาเซียนให้ได้สำหรับผม เชียงใหม่ต้องมาก่อน